สวัสดีค่ะแม่ล่าง
จ้า สวัสดีค่ะ
แม่ล่าง
สวัสดีค่ะ FC ค่ะ FC ทุกๆคนเนาะ หรือว่าทั่วโลก หรือว่าผู้เพิ่นได้มาติดตามชมเนาะค่ะ ทางช่องของพี่โจพารวย หรือว่ามาติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ล่างเนาะ แม่ล่างกะได้มาขอแจ้งข่าวเด้อค่ะ เรื่องเมื่อคืนเนาะค่ะ พ่อปู่มุจลินเฮา หลังที่ว่าเนาะค่ะ เลขออกของเมื่อวานเนาะ สำหรับกับพ่อปู่มุจลินเนาะค่ะ ที่เพิ่นปล่อยให้ ก็คือแม่ล่างได้ไปทำพิธีเนาะค่ะ แม่ล่างได้ไปทำพิธีอยู่ที่จอมโพนปลวกเงินล้านเฮาเนาะค่ะ หรือว่าแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะ
อ่ะ
พ่อปู่เพิ่นบอกว่าตัวเลขเปลี่ยนเนาะค่ะ ที่แรกที่แม่ล่างไปทำพิธีเนาะ เพิ่นมาบอกกับแม่ล่างว่าตัวเลขเปลี่ยนเด้อ เพิ่นสิไปเบิ่งให้ เพิ่นให้แม่ล่างเนาะค่ะ ไปทำพิธีก็คือมื้อวันที่ 29 เนาะค่ะ เวลา 12 ยามเนาะค่ะ แม่ล่างก็ไปทำพิธีตามที่เพิ่นบอกเนาะ
จ้ะ
เพิ่นบอกว่าตัวเลขนิ่งแล้วเด้อแม่ล่าง เพิ่นว่าตัวเลขนิ่งแล้วกะปู่เบิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว มันจอดแล้ว มันบ่ได้หมุนหรอก นิ่งแล้วก็คือเป็นตัวนี้ ปู่ก็เอามาให้แล้วล่ะเด้อ เพิ่นว่า แม่ล่างก็ไปทำพิธีเนาะค่ะ กะตัวเลขก็ได้มาก็คือเป็น 734 เนาะค่ะ
จ้ะ
ตัวเลขเก็บตกสามตัวค่ะ FC ของเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ สำหรับกับของเมื่อวานเนาะค่ะ แม่ล่างดีใจสำหรับกับครูเพิ่นได้โชคลาภลอยเนาะค่ะ ของพ่อปู่มุจลิน แล้วก็ครูเพิ่นได้แตกสามตัวเนาะค่ะ บางท่านเนาะ เพิ่นแตกสามตัวเด้อค่ะ อยู่ในไลน์กลุ่มของแม่ล่างเนาะค่ะ เพิ่นแตกสามตัว เพิ่นได้ 100 คูณ 100 เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ คนที่แตกสามตัวเพิ่นก็ยากจนเด้อค่ะ เพิ่นไปยืมเงินเนาะค่ะ เพิ่นโทรมาหาแม่ล่างกับเทิงฮ้องไห้เนาะค่ะ กับความดีใจของเพิ่นเนาะ จากคนที่แบบว่าติดหนี้ติดสินเนาะค่ะ แล้วเพิ่นเนาะค่ะ ไปมีตั้งแต่คนมาทวงหนี้ทวงสินเพิ่นเนาะค่ะ ทวงหนี้เพราะว่าครอบครัวของเพิ่นกะถือว่ายังขาดแคลนอยู่เนาะค่ะ แม่คนนี้เนาะ ลูกศิษย์ของแม่ล่างเนาะค่ะ
จ้ะ
เพิ่นกะไปยืมเงิน ไปยืมเงินนำน้องสาวเพิ่นเนาะค่ะ มาเสี่ยงดวงเนาะค่ะ เพิ่นไปยืมน้องสาวเพิ่นก็ให้มา 500 เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยก่อนเพิ่นสิเขียนตัวเลขเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยอธิษฐานจิตเนาะค่ะ เพิ่นว่าสาธุเด้อ ถ้าผู้ข้ามีเงินอยู่เท่านี้ ผู้ข้าก็ขอบนในทางใจว่า ถ้าผู้ขาได้โชคได้ลาภแล้วผู้ขาก็สิซื้อผ้าสบายหรือว่าเป็นชุดของแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะหรือว่าของเซ่นไหว้ไปร่วมซอยกับแม่ล่างเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ขอให้พ่อปู่มาบันดลบันดาลให้ผู้ขาในเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะ มือของเพิ่นเด้อค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเอามือเพิ่นจดตัวเลขไหมค่ะมีเงิน500เนาะ เพิ่นไปจดตัวเลขเพิ่นว่าเพิ่นสิจดสิเขียนลงนั่น734คือจังแม่ล่างบอกเนาะค่ะมือของเพิ่นไปเขียน843ไหมค่ะ FC เพิ่นก็เลยว่าเอาในเมื่อว่าเขียนแล้วเพิ่นก็เลยบ่เอาไม่เพิ่นก็เอาตัวนั่นเลยค่ะเพิ่นตัดสินใจลงทุน500กับน้องสาวเพิ่นให้มาเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ซื้อเนาะค่ะเพิ่นซื้อ734แล้วก็43เนาะค่ะตัวเลขตัววงเงินภายใน500ของเพิ่นไหมค่ะนี่ล่ะเนาะค่ะปรากฏว่าเพิ่นก็ได้เข้า ทั้งบนทั้งล่างโอ้บ่แม่นเข้าแตกทั้งสองตัวสามตัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแม่ล่างก็ดีใจกับเพิ่นเนาะค่ะกับ ผู้เพิ่นบ่มีกินบ่มีอยากเนาะค่ะแล้วก็ FC ทุกคนเนาะค่ะผู้เพิ่นได้มีโชคมีลาภลอยนำเนาะค่ะแม่ล่างก็สิขอแจ้งข่าวเนาะค่ะเมื่อคืนพ่อปู่มุจลินเพิ่นมาหาแม่ล่างเนาะค่ะเพิ่นว่า แม่ล่างบนไว้จังใดก็อย่าลืมเด้อตามที่คำสัญญาตามที่เว้าไว้เพิ่นว่าเนาะค่ะ
จ้ะ
แม่ล่างบน แม่ล่างบนเป็นผลไม้เนาะค่ะเป็นของเซ่นไหว้ชุดใหญ่เด้อค่ะ FC แล้วก็มีหัวหมู9หัวเนาะค่ะ หัวหมู9หัวแล้วก็มีไก่เนาะค่ะมีไก่9ตัวด้วยค่ะแม่ล่างบนไว้เนาะค่ะแล้วก็แม่ล่างกระบนที่ว่าเป็นชุดของแม่ตะเคียนทองนำเด้อค่ะ สำหรับกับ ท่านใดเด้อค่ะอยากจะมาบนกองเหย้าหรือว่านางล่ำ ก็ให้มาบนด้วยตัวเองเด้อค่ะสำหรับกับ อยากได้โชคลาภลอยของพ่อปู่มุจลินเนาะค่ะของงวด ต่อไปเด้อค่ะแม่ล่างก็ต้องแกงข้าวแบบนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า
ค่ะ
<laughs> ถ้าอยากได้เด้อค่ะก็ให้มาบนเอาเองหรือว่า ท่านผู้ใดเพิ่นอยู่ทางไกลหรือทางไกลเนาะค่ะหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเพิ่นมาบ่ได้เนาะค่ะ มาบ่ได้ก็โทรมาหาแม่ล่างเด้อค่ะตามเบอร์โทรเนาะค่ะ092 404 2437นะคะเพราะว่า ตรงนี้เด้อค่ะพอปู่เพิ่นเว้าว่าเพิ่นสิโปรดผายไปเรื่อยๆเด้อค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิโปรดผายไปเรื่อยๆนะคะเพราะแล้ว หลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นสิอนุญาตให้พ่อปู่มุจลินนคราชเนาะค่ะซื้อลงล่าง เทียมล่างแม่ล่างได้9งวดเด้อค่ะให้แค่9งวดเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะเพิ่นก็สิบ่ให้เทียม
ให้เก้างวด เอาสายไม่ได้โทรเขาเพิ่นสิให้แค่เก้างวดติแม่
จน แม่นค่ะ ก็คือจนกว่าพ่อปู่มุจลินสิได้ศาลของเพิ่นเนาะค่ะ สิได้ศาลแล้วก็สิได้หุ่นของเพิ่นเนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ เพิ่นก็จั่งสิให้เซาเนาะค่ะ เพิ่นก็จั่งสิบ่ให้พ่อปู่มุจลินเทียมร่างเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเอาร่างเพิ่นคืนเนาะ เพราะว่าในช่วงนี้เพิ่นก็สิปล่อยให้พ่อปู่มุจลินเนาะค่ะ เทียมร่างได้เนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็
จ้ะ
แม่ล่างก็ขอฝากนะคะ FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ผู้เพิ่นได้โชคลาภลอยเนาะค่ะ ของหมู่บ้านเนาะ ของพ่อปู่มุจลินเงินล้านเนาะค่ะ หรือว่าจอมปลวกเงินล้านของเฮาเนาะค่ะ พร้อมเพิ่นอยากสร้างเนาะค่ะ เพิ่นอยากสร้าง เพิ่นอยากได้ศาลของเพิ่นเนาะค่ะ ผู้ใดอยากจะมาเป็นเจ้าภาพเด้อค่ะ อยากจะมาเป็นเจ้าภาพที่ว่าศาลของพ่อปู่มุจลินเนาะค่ะ หรือว่าจะมาเป็นเจ้าภาพกองเหย้า หรือว่านางรำแม่ล่างก็ขอเชิญได้เลยเด้อค่ะ แล้วก็โทรมาหาแม่ล่าง
มื้อใดแม่ วันไหนกำหนดหรือยังคะแม่
แม่ล่างกำหนดยังบ่ทันได้ค่ะ เพราะว่าแม่ล่างก็ต้องรอเนาะค่ะ แม่ล่างต้องรอพ่อปู่มุจลิน
จ้ะ
หรือว่าพ่อปู่หลวงอุดมเฮาเพิ่นมาบอกก่อนเนาะค่ะว่าคือฤกษ์ดีคือมื้อใดเนาะค่ะ
อ๋อให้ อ๋อจ้ะ
ตอนนี้ก็ให้ FC เนาะค่ะ ให้กดรอไว้เนาะค่ะ แล้วก็ให้โอนเนาะค่ะ ให้โอนเงินเด้อค่ะ มาร่วมทำบุญเนาะค่ะ มาร่วมทำบุญกับแม่ล่างซื้อของเซ่นไหว้ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่า ถามว่าแม่ล่างสิทำพิธีบ่ทำแน่นอนค่ะทำแน่นอน เพราะว่าตัวเลขเนาะค่ะสำหรับกับตัวเลขอะเมื่อใดเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ล่างสิแจ้งข่าวทางช่องไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่เบอร์แม่ล่างเด้อค่ะ เบอร์แม่ล่างเนาะ FC แฟนช่องนี่เนาะกระสุยปิดเนาะ315เนาะออก1661เนาะแม่เนาะให้ต้องงวดเนาะ ให้รอบแรกโอ้ยอันนี้สุยแต้มหนึ่ง
แม่นค่ะ
หนึ่ง
น่าเสียดายค่ะค่ะซึ่งแต่เลขของพ่อเหมือนนำเนาะค่ะเนาะเลขความฝันของพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะ
จ้ะ
หรือว่าพ่อปู่หลวงอุดมเพิ่นก็มาบอกอยู่ที่ตรงนั้นคือกันเนาะค่ะ เพิ่นมาฮ้องบอกเนาะค่ะก็706คือกันเนาะค่ะ กับที่เพิ่นบอกพ่อเหมือนเนาะค่ะเนาะ
บอกพ่อเหมือน 706
ค่ะ น่าเสียดาย แม่นค่ะ
7กับ1 ตัวเดียวกันนี่เนาะ
น่าเสียดาย แม่นค่ะ แม่น7กับ1
คันตัดเล่นเอา7เป็นโอ้ผู้เฮ็ดเป็นก็สิเว้าหลาย <laughs> สิว่าแต้มเดียว0กับ1โอ้ยเนาะเฮ้อ
แต่ถ้าจะเว้าไปแล้วเด้อค่ะ FC ตัวเลขของพ่อปู่เนาะค่ะพ่อปู่มุจลินเพิ่นก็บอกไปแล้วเนาะแม่ล่างก็แจ้งทางช่องไปแล้วเนาะว่าพ่อปู่เพิ่นว่าตัวเลขเพิ่นว่าเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะหลังจากที่แม่ล่างไปทำครั้งแรกเนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ก็ได้315เนาะค่ะ
จ้ะ
แล้วเพิ่นมาบอกว่าตัวเลขบ่แม่นตัวนั้นเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นว่า เดี๋ยวมีการเปลี่ยนเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิไปเบิ่งให้เนาะค่ะ เพิ่นก็ไปเบิ่งให้เฮาอีหลีเนาะค่ะ FC
จ้ะ
เพิ่นให้แม่ล่างทำพิธีเนาะค่ะแม่ล่างก็ไปทำพิธีให้เนาะค่ะ แม่ล่างทำพิธีให้กับ FC เนาะค่ะแม่ล่างก็เฮ็ดดีที่สุดแล้วเด้อค่ะแล้วก็แม่ล่างก็สิ ทำดีตลอดไปเนาะค่ะให้กับ FC ทุกๆท่านเด้อค่ะ FC ก็ให้ FC เด้อค่ะมาร่วมบุญ คู่เพิ่นเป็นสายบุญแท้เนาะค่ะให้มาเป็นสะพานบุญกับ แม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมหรือว่า โพนจอมปลวกเงินล้านตรงนี้ของเฮาเนาะค่ะค่ะแม่ล่างก็ขอเชิญเด้อค่ะสำหรับกับท่านผู้เพิ่นได้โชคลาภลอยน้ำเนาะค่ะเนาะก็ให้มาร่วม กันซื้อของเซ่นไหว้เนาะค่ะของเซ่นไหว้ก็มีหัวหมูเนาะค่ะแล้วก็ เป็นไก่9ตัวหมู9หัวเนาะค่ะแล้วก็พิธีก็มีแม่ล่างก็สิเซ่นไหว้ของหลวงพ่อปู่อุดมเฮาเนาะค่ะที่หนึ่งเนาะทั้งเบิดก็มี3ที่เด้อค่ะ ก็มีของพ่อปู่มุจลินนคราชแล้วก็แม่ตะเคียนทองเนาะค่ะทั้งหมด3ที่เด้อค่ะ FC ก็ให้มาร่วมกันค่ะให้มาร่วม ที่ข้อสำคัญเนาะค่ะคนที่เดือดร้อนคนที่อยากจะได้มากก็คือแม่ตะเคียนทองเฮาเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ของนมโฮมเด้อค่ะ FC ของนมโฮมของเพิ่นคือว่าเป็นผ้าสบายนะคะ ผ้าสบายที่ผัดเปลี่ยนของเพิ่นเนาะกับแป้งเป็นเครื่องแป้งเครื่องของใส่ของสอยเพิ่นล่ะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เนาะค่ะเนาะค่ะก็ให้มาร่วมกันค่ะคนละเล็กละน้อยกันค่ะค่ะ
ค่ะ ก็ บอกบุญเนาะกันได้วันเนาะค่ะมื้อใดที่ ได้มื้อเพิ่นมาบอกมื้อใดสิไปทำพิธีก็จะแจ้ง FC อีกเที่ยหนึ่งเนาะแม่เนาะอีกรอบหนึ่งเนาะ
แม่น
จ้ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ตามที่เพิ่นบอกเลยค่ะถ้าเพิ่นบอกเมื่อใดแม่ล่างก็ต้องสิต้องแจ้งทางช่องเพิ่นค่ะ
จ้ะ
ก็ต้องหามื้อหาวันเนาะค่ะเนาะค่ะ
อันเลขปู่อุดมนี่706นะคะเสียดายเนาะโอ้ยกันแต่ว่า7กับ1นี่ตัวเดียวกันไหมคะนี่ FC เนาะแม่ล่างเนาะ7กับ1นี่กันว่า
แม่น
76ไหม เป็นก็เป็น16 ก็โอ้เข้าล็อกเนาะค่ะบังอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
<laughs> ค่ะ
706ปู่หลวงปู่อุดมนะคะอันนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งประกอบกันว่างวดหน้าควรจะลดหรือจะเพิ่มตัวใดเนาะค่ะเนาะอันนี้เขาก็เบิ่ง
ค่ะ
เป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะค่ะ ของพ่อเหมือนเพิ่นฝัน
ก็ให้ติดตามเด้อ FC เพราะว่าเพิ่นพร้อมอยากสร้างอยากแปลงแล้วเนาะค่ะเนาะหรือว่า
จ้ะ
FC เด้อค่ะท่านใดเนาะผู้เพิ่นดวงบ่ดีเนาะค่ะอยากมาเสริมบุญเสริมบุญบารมีเนาะค่ะมาต่อดวงเนาะค่ะหรือว่าจะมาบนเนาะค่ะกับหลวงกับแม่ล่างเนาะค่ะก็ให้มาบนเด้อค่ะกับแม่ล่างหรือว่าพ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะหรือที่ว่าดวงบ่ดีเฮ็ดอันใดก็ติดๆขัดๆเนาะค่ะหรือว่า ท่านใดเนาะค่ะอยากจะขายบ้านขายที่ขายทางเนาะค่ะถ้าขายบ่ได้อันใดๆติดขัดประการใดเนาะค่ะก็ให้มาบนเด้อค่ะให้มาบนหรือว่าให้โทรมาปรึกษากับแม่ล่างเด้อค่ะก็ตามเบอร์โทรเด้อค่ะ
เบอร์โทรนี่ 0924042437 เนาะบ่ได้บอกเลขเด้อนี่เป็นเบอร์โทรนะคะ นี่
ค่ะ
437ค่ะ เอา FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ สุปู่สุคนเนาะค่ะทำพิธีต่างๆก็จะมีค่าใช้จ่ายเนาะค่ะ1ผลไม้2บายสีเนาะ บายสีก็ต้องไปถวายเพิ่นแล้วก็ของใช้หัวหมูนะคะจะมีหัวหมู9หัว
แม่น ค่ะ
แล้วก็ แม่สบายทองอยากได้ชุดเนาะค่ะชุดแม่สบายทอง
แม่น
ก็สิเป็นผ้าถุงยาวๆแล้วก็เป็นเสื้อเนาะแม่เนาะ
ค่ะไก่ มีไก่ แม่นค่ะมีไก่9ตัวหัวหมู9หัวค่ะแม่ล่างบนค่ะ บนเพื่อ FC โดยตรงเลยเด้อค่ะเด้อของหมวดมังหันค่ะบนเพื่อ FC ทั่วโลกเนาะค่ะผู้เพิ่นได้มาติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมหรือว่าเขามา
จ้ะ
ติดตามทางช่องของพี่โจพารวยเนาะค่ะแม่ล่างบนค่ะ บนเพื่อ FC เนาะค่ะเพราะว่าอยากให้ FC เพิ่นได้กันเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ก็เป็นอันว่าหวังอีหลีเนาะค่ะเกือบสมอมันแตก3ตัว
โอ้คันแตก3ตัวนี่โอ้ยอย่าว่าต้องรอไปฮอด9งวดดอกเด้อ แค่งวดเดียวหรือ 2งวดนี่ก็ได้ละดิบ้านเพิ่นนี่เนาะแม่เนาะ
<laughs> แม่น แม่นค่ะแม่นแม่น
แตกแต้มเดียวเท่านั้นเอง734ออก843โอ้ คักคักคักเติบอยู่ดอกเด้อไม่ธรรมดา
แม่น ค่ะ
โพนปวกเงินล้านเนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่น
เอา
สำหรับกับผู้เพิ่นอยากได้เนาะสำหรับกับผู้เพิ่นผู้ใดท่านใดเพิ่นใจใหญ่ใจปั้มเนาะเพิ่นอยากจะ สมหวังหรือว่าเพิ่นอยากจะมาบนมาเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะให้กับพ่อปู่มุจลินเฮาหรือว่าจอมปลวกเงินล้านเฮาเนาะ
จ้ะ
แม่ล่างกะยินดีเด้อค่ะยินดีบ่แน่เด้อค่ะ ขนาดแต่ซ้ำนี้เพิ่นก็ให้ประทานพรแล้วว่าเพิ่นให้โชคเฮาขนาดนี้แล้วเนาะค่ะ เพิ่นอาจสิเนาะค่ะสำหรับกับผู้เพิ่นอยากมาบนจริงเนาะค่ะตอนนี้เนาะค่ะผู้ใด FC ท่านใดเนาะค่ะอยากจะมาบนกองยาวหรือว่านางรำเนาะค่ะหรือว่าจะมาบน ศาลให้เพิ่นเนาะค่ะแม่ล่างก็เรียนเชิญค่ะขอเชิญเนาะมาบนใดเด้อค่ะไก่โทรมาหาแม่ล่างได้ค่ะค่ะ
ค่ะโทรหาแม่ล่างเลยเนาะค่ะเนาะแบบใดจังใดอยากไปหาแม่ล่างอยู่ที่ สตึก อำเภอสตึก
แม่
บ้านนี้ยังแม่ บ้านนี้ยัง
บ้านยางตาศาสตร์ค่ะบ้านยางตาศาสตร์เนาะค่ะ หรือว่าสแกเนาะค่ะเพราะว่ามันกึ่งกึ่งกันเนาะค่ะบ้านของแม่ล่างเนาะ
ตำบ
ค่ะ อยู่ที่
ล
ตำบลสแกค่ะ
อำเภอสตึก
อำเภอสตึก
จังหวัด
จ้ะจังหวัดบุรีรัมย์จ้ะ
จ้ะ ก็ไปหาได้เนาะค่ะ ใครอยากไปร่วมบุญร่วมงาน เดี๋ยวรอกำหนดวันก่อนก็จังไปร่วมงานได้เนาะค่ะ คันแอดว่างแอดสิไปอยู่ดอกค่ะ
ค่ะ
<laughs> แอดว่างก็สิไปอยู่ร่วมบุญร่วมงานเนาะค่ะบ่เคยไปร่วมงานบ้านแม่ล่างจักเที่ยเนาะค่ะ อยากไปเห็นอยู่ค่ะอยากไปไหว้ปู่อุดมนำเนาะ
ค่ะ ค่ะ มาเด้อไปชมบุญบารมีหลวงพ่อปู่อุดม
อุ้ยโจไปครั้งแรกนี่คิดว่าสิแตกตึ้มเลยนี่แม่ คันไปครั้งแรกมองใดสิได้ดิเพิ่นสิให้ไหมสังเกตเบิ่งอยู่
ขนาดทางช่องเนาะค่ะทางช่องเพิ่นเพิ่งมาถ่ายทำครั้งแรกไหมคะเพิ่นก็ยังได้เนาะ
เนาะ
ช่องของบ่าวศักดิ์เนาะค่ะกับกลุ่มทรัพย์พญานาคแล้วก็นี่ Channel เนาะค่ะเพิ่นทีมงานของเพิ่นครั้งแรกโอ้เพิ่นดีใจเลยค่ะยอดวิวของเพิ่นขึ้นอย่างคักเลย
บ่แม่ โอ้ย ยอดวิวโจพารวยก็ได้อยู่ค่ะ ขึ้นอยู่คือกันบ่แม่นบ่ขึ้นเดะแต่ขึ้นขึ้น
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีนำแสดงความดีใจด้วยเด้อค่ะ
เอาจั่งซี้งวดนี้สามตัวเด้อแม่เด้อเอาสามตัว แตกตึ้มนี่โอ้ย โจพารวยไปบ่ได้ก็สิไปเด้อค่ะเด้อ ไปฮอดหม้องฮอดบ่อนเนาะ
แม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมนะคะ FC จะทำให้ดีที่สุดให้กับ FC ทั่วโลกเนาะค่ะหรือว่า FC ท่านไหนเนาะค่ะที่เขามาติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดม หรือว่าได้เขามารับชมหรือว่ารับฟังทางช่องของพี่โจพารวยเนาะค่ะกะ ให้กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำแน่เด้อค่ะ FC ของแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมเด้อค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แม่ล่างก็เฮ็ดให้ดีที่สุดค่ะ เพื่อ FC ค่ะ
งวดนี้แค่สุยแล้วค่ะงวดนี้สุยแตกสามตัวแค่แต้มเดียวเนาะค่ะ งวดหน้าบ่แน่ดิเนาะสามตัวตรงเป๊ะนี่โอ้ยอะไรจะเกิดขึ้น ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะแม่เนาะ
รางวัลที่หนึ่งก็เคยมีตำนานมาแล้วเด้อค่ะ แล้วต่อไปเป็นหยังสิบ่มีแม่ล่างมั่นใจเลยว่าตรงนี้อาจจะแบบดีบ่ดีเนาะค่ะงวดสิมาเนี่ย แตกสามตัวแล้วก็รางวัลที่หนึ่งอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้ยเนาะแม่นอีหลีเนาะแม่เนาะเอ้า
ค่ะ
บาดนี้ก็ ประชาสัมพันธ์ให้ FC ผู้เพิ่นติดตามเนาะทางช่องโจพารวยของแม่ร่างปู่อุดมก็ได้รับชมรับฟังรับทราบเนาะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ร่วมบุญร่วมงานนำกันเด้อจ้ะเอาสามตัวเอาบ่ FC งวดหน้าเอาอีกบ่ค่ะโพนปวกนี่คันผู้ใดเอา ก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดคำว่ารอไว้แล้วก็อย่าลืมร่วมบุญร่วมงาน นำแม่ล่างนำแน่เนาะค่ะผู้ละ5ละ10เนาะซอยกันไปมันก็สิได้แล้ว ได้นำกันไปนำกันงวดหน้าเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
เอาแม่ร่างบอก FC อีกแน่ ว่า ร่วมบุญร่วมงานขาดอีหยังได้อีกรอบนึงแน่แม่สบายท้องอยากได้หยัง
พิธีเนาะค่ะแม่สบายทองเนาะค่ะแม่สบายเงินสบายทองหรือว่าแม่สบายแก้วเนาะค่ะหรือว่าแม่มณีแก้วเนาะค่ะอยู่หันเนาะสีพระนางเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สุดเด้อค่ะ FC สุดของเพิ่นเพิ่นพ่ออยากเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สุดพ่อได้ผัดเปลี่ยนแน่เนาะค่ะแล้วก็เครื่องแป้งของเพิ่นเนาะค่ะเป็นของรองเท้าเป็นของทุกอย่างของเพิ่นเนาะเพราะว่า โดยเฉพาะเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากได้หุ่น อยากได้หุ่นไหมค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หุ่นเนาะค่ะ อยากได้หุ่นปั้นของที่ว่าเป็นแม่ตะเคียนทั่วไปไหมค่ะที่ว่าแม่ล่างก็เคยเห็นมาแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นหุ่นคือจังหุ่นเสียป่าเฮาที่ว่าแฝนเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หุ่นไหมค่ะ FC เพิ่นก็มักสวยมักงามคือกันเด้อค่ะแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะตัวจริงเพิ่นงามงามเด้อค่ะเพิ่นมาเมื่อคืนนี่ค่ะ แล้วก็ของเซ่นไหว้เนาะค่ะของเซ่นไหว้ก็คือเป็นเซ่นไหว้ชุดใหญ่เนาะค่ะแม่ล่างบนไหว้เพื่อ FC เนาะค่ะแล้วก็เป็นหัวหมู9หัวแล้วก็ไก่9ตัวเนาะค่ะค่ะแม่ล่างบนเนาะค่ะแล้วก็ บน เป็นกองยาวแล้วก็นางรำเนาะค่ะแต่ว่าพอปู่เพิ่นมาบอกกับแม่ล่างเมื่อคืนว่าแม่ล่างอย่าบนจังซั่น ปู่สิเบิ่งว่าผู้ใดสิมาบนนางรำกับกองยาวให้แล้วมันปู่ก็สิเบิ่งอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะแล้วก็ อยากได้บ้านเนาะค่ะหรือว่าศาลของเพิ่นเนาะค่ะ ศาลของเพิ่นคือมีอยู่3อย่างเนาะค่ะสำหรับกับผู้ใด ใจใหญ่ใจปั้มหรือว่าอยากจะได้รางวัลใหญ่ของเพิ่นจริงเนาะค่ะมาเป็นเจ้าภาพให้เพิ่นเด้อค่ะ FC สำหรับกับผู้เพิ่นเนาะค่ะอยากจะได้โชคลาภก้อนใหญ่อยากได้รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะก็ให้มาบนเอาด้วยตัวเองเนาะค่ะถ้ามาไม่ได้ก็ให้โทรมาหาแม่ล่างเนาะค่ะแม่ล่างก็สิเป็น ธุระให้เนาะค่ะก็สิมาเฮ็ดบุญให้เนาะให้โทรมาหาแม่ล่างตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ
0924042437เด้อค่ะบ่แม่นให้เลขดิ บ่ได้ให้เลขเด้อค่ะนี่ให้เบอร์โทรแล้วค่ะโทรหาแม่ล่างได้เลยเนาะค่ะไปบ่ถือก็โทรถามทางเนาะค่ะ
ค่ะ
เอาตามนี้แหละเนาะแม่เนาะบัดนี้ได้ลงเวทีเนาะเฮาบอกกล่าวเราแจ้งแล้วค่ะ ลาพาจาก แอดกับแม่ล่างก็จะ ลา FC ไปพร้อมกันเนาะค่ะก็ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะแม่เนาะให้รวยให้ปังสุผู้สุคนเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แอดกับแม่ล่างก็สิได้ ลากันแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ